สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับ นี่บ้านเฮาจ่อยอีสานพามาเบิ่งนะครับ ต้มตัวเดียวอันเดียววัวนะครับพี่น้องครับ ครับ ต้มแล้วเนาะครับพี่น้อง เปื่อยดีดีครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ผมต้มจนเปื่อยแล้วเนาะครับ ว่าสิต้มยำเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมว่าสิซอยต้มยำเนาะครับ ต้มเสร็จแล้วแล้วนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับพี่น้องครับ ต้มเสร็จแล้วแล้วเปื่อยดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิซอยแล้วก็ผมก็สิต้มยำเนาะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิต้มยำเนาะครับ ต้มเปื่อยแล้วบาดนี้ก็สิเอาไปต้มยำเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิเอาไปซอย ซอย ซอยเนาะครับ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วครับ ก็สิเอาไปต้มยำเนาะครับพี่น้อง ต้มใส่ใบตะไคร้ ต้มใส่ใบมะกรูดหอมเนาะครับ นี่ครับ ต้มแล้วแบบนี้แล้วครับ เดี๋ยวก็สิเอาไปซอยเนาะครับพี่น้อง ซอยแล้วก็สิเอาไปต้มเนาะครับพี่น้อง ต้มยำเนาะครับ ใส่หอมใส่หยังเข้าไปเนาะครับ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับพี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ดูเปื่อยดีขนาดนี้ครับพี่น้อง ของแซ่บเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ของแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปต้มยำเนาะครับพี่น้อง พอซอยเสร็จแล้วก็สิเอาไปต้มยำ แต่ว่าต้มแบบนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ก่อนสิเอาไปต้มยำเนาะครับ ค่อยเปื่อยดีเนาะครับพี่น้อง เวลาเอาไปต้มยำ เราซอยเสร็จแล้ว เราก็บ่ต้องต้มโดนเนาะครับพี่น้อง ถ้าว่าน้ำร้อนก็ปรุงเครื่องเลย ครับพี่น้อง ต้มตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมซอยไว้แล้วเนาะครับ เขาเรียกว่าไข่วัวเนาะครับพี่น้อง ครับ อันเดียวตัวเดียววัวเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ต้มสุกแล้วเนาะครับ ครับผม เดี๋ยวมาต้มยำเนาะครับพี่น้อง หม้อกำลังเดือดเนาะครับ เดี๋ยวเอาลงเลยเนาะครับ ต้มแบบมั่วๆซั่วไปเลยเนาะครับพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียวเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆเนาะครับ กับบ้านเฮาจ่อยอีสานมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้เนาะครับพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียวเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ ซอยเป็นตอนบักใหญ่เลยเนาะครับพี่น้อง ครับ ไขมันครับ ไขมัน <laughs> ไขมันหลายเนาะครับพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียวเนาะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องรวดครับ เพราะว่าผมนำมาต้มยำเนาะครับหลังจากที่ต้มไปเปื่อยแล้วก็มาต้มยำเนาะครับพี่น้อง ก็ต้องต้มโดดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเปื่อยแล้วเนาะครับ เป็นแบบมั่วซั่วเลยครับพี่น้อง ครับใส่พริกผงลงไปเลยครับ แซ่บๆเนาะครับพี่น้องใส่พริกใส่พริกผงด้วยเนาะครับ ตัวเดียวอันเดียวเนาะครับพี่น้อง ใส่พริกผงเผ็ดๆได้เล็กน้อยเนาะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ต้มตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับพี่น้อง ใส่บักแม่บักบดเลยนะครับพี่น้อง ครับ บีบมะนาวลงไปนะครับพี่น้อง ใส่มะนาวถ้วยพอแล้วนะครับพี่น้อง ครับมะนาวลูกละ10 บาทครับ ไม่ธรรมดานะครับมะนาวครับแพงมากๆเลยครับพี่น้อง ใส่แล้วนะครับพี่น้อง ครับ อู้ ตาแซ่บขนาดเลยครับพี่น้องเอา นะครับต้มตัวเดียวอันเดียววัวนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ไข่กับมีนะครับไข่ ก้อยไข่ใส่น้ำ อู้สดร้อนๆครับไข่วัวเนาะครับ ไข่วัวเนาะครับพี่น้องดูครับ ปิดก่อนครับได้แล้วนะครับต้มเปื่อยแล้วเดี๋ยวมันสิเปื่อยเกินไป งั้นเอาหอมลงเลยเนาะครับพี่หอม ใส่หอมลงไปเนาะครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งรสชาติเป็นจั่งใด แซ่บบ่ ถ้าบ่แซ่บ ก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะครับ เกลือเล็กน้อยครับ เกลือเล็กน้อย จางเกลืออยู่ น้ำปลาเนาะครับ น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยลงไปแล้วครับ ผงนัวน้ำปลาครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปสิบ่เค็มบ่เนาะ บาดนี้เนาะ จั่งใดเนาะ เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เนาะ ต้มยำตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับ ต้มแล้วก็มาต้มยำต่อเนาะครับ ใส่เกลือเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับพี่น้อง เปรี้ยวก็ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปปรุงใหม่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปปรุงอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ พามาต้มตัวเดียวอันเดียววัวเนาะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว ไปไป ครับพี่น้องเนาะครับ ต้มตัวเดียวอันเดียววัวก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับ มาเด้อครับพี่น้อง ไปกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับ ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขาใส่เห็ดเนาะครับ ก็มีเนาะครับ ปูไก่ทอดเนาะครับ ครับพี่น้อง เผ็ดๆ เนาะครับ เปรี้ยวๆ เนาะครับ ต้มตัวเดียวอันเดียวเนาะครับ ของวัวเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ กับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ